สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง m s a Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือน หรือว่าราคาล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับที่จะนำราคานำสเปคมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกัน ซึ่งก็จะเป็น iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้มีขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับก็คือ 6.1 นิ้ว ในเรื่องของสเปคนั้น iPhone 13 Pro ดีกว่าอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า แล้วก็มีชิปการประมวลผลที่ดีกว่านะครับ นั่นก็เลยทำให้ iPhone 13 Pro นะครับจะดูดีหรือว่าดูเหนือกว่า iPhone 12 Pro อยู่นิดหน่อย ส่วนในเรื่องของราคานั้น iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ปัจจุบันก็ยังพอมีขายนะครับ ราคาก็ลดให้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ iPhone 12 Pro สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งาน หรือว่าอยากจะได้เป็น iPhone 13 Pro รวมถึง 12 Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดในช่วงส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนกันนะครับว่า iPhone 13 Pro แล้วก็ 12 Pro นั้น ร้านไหนขายถูกที่สุด แล้วก็ถ้าเราอยากจะซื้อสั่งซื้อที่ไหนได้นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนทั้ง iPhone 13 Pro แล้วก็ 12 Pro ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 Pro แล้วก็ 12 Pro นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2023 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro นั้นปัจจุบันถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับจะไม่มีสินค้า ถ้ามีให้เลือกซื้อก็จะเป็นมือ2นะครับยกตัวอย่างมาให้ดู 1 ล้านสำหรับร้านนี้ iPhone 13 Pro ความจุ 128 GB สีทองนะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทย สภาพเขาบอกว่า 100% นะครับอุปกรณ์แท้ครบกล่อง ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,690 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันให้นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ส่วน iPhone 12 Pro นะครับจาก Lazada ก็ยังมีขายนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 21,900 บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นความจุ 128 GB มีให้เลือก 3 สีนะครับเป็นสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สีทองนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันให้ด้วย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือจะเป็นรุ่นที่จอใหญ่กว่านะครับก็คือจะเป็น iPhone 12 Pro Max เป็นของแท้แต่ว่าประกันจะเป็นประกันร้านนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 23,500 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ มีประกันให้ด้วย ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 Pro หรือว่า 12 Pro จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ส่วนทางด้านแอป Shopee นะครับที่มีขายก็คือจะเป็น iPhone 13 Pro นะครับ ซึ่งเครื่องแท้ศูนย์ไทยร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ มีขายเฉพาะความจุ1เทราไบต์เท่านั้น แล้วก็เป็นสี Sierra Blue นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 57,000 บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ อีกร้านหนึ่ง iPhone 13 Pro มีขาย 2 ความจุนะครับ ก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันร้านนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 29,899 บาท มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วย ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ จากทางด้านแอป Shopee ก็เข้าไปดูหรือว่าสั่งซื้อกันได้ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Banana IT นะครับ iPhone 13 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ เป็นความจุ 128 กิกะไบต์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 25,900 ส่วน iPhone 12 Pro นะครับจาก Banana เหมือนกัน จากราคาปกติ 36,900 ก็ลดเหลือ 21,900 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Banana นะครับ หรือว่าจะไปสอบถามที่หน้าร้าน ซึ่งก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับ ส่วนร้านจาก Power Buy มีเฉพาะ iPhone 13 Pro นะครับแล้วก็เป็นความจุ1เทราไบต์สี Sierra Blue นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 58,900 ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อที่ร้าน Power Buy ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ Power Buy ก็ได้ ปิดท้ายกันที่ร้านจาก Studio 7 นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็น iPhone 12 Pro ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ 36,900 ลดราคาเหลือเพียง 21,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ดอกเบี้ยไม่ต้องเสียนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 2,190 บาทต่อเดือนเท่านั้น ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ร้าน Studio 7 ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro แล้วก็ 12 Pro นะครับนำราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับ ทั้ง Lazada Shopee Banana IT นะครับ Power Buy รวมไปถึงร้านจาก Studio 7 ด้วย ท่านสนใจร้านไหนนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ง่ายๆนะครับ กดสั่งซื้อได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อจาก Power Buy Banana รวมไปถึง Studio 7 นะครับ ท่านจะต้องไปซื้อที่ร้าน หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาโดยตรงได้นะครับ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้นสำหรับ 13 Pro แล้วก็ 12 Pro นะครับที่มี ตอนนี้ก็คือจะเป็น iPhone 13 Pro มีครบทุกค่ายมือถือนะครับ ส่วน iPhone 12 Pro นั้นไม่มีขายแล้วนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro ก็จะเป็นของค่าย TrueMove H นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 38,900 โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 27,600 บาท ถ้าย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 นะครับก็จะเหลือ 26,600 รายละเอียดของแพ็กเกจเน็ตนะครับก็จะมีให้เลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อ iPhone 13 Pro ได้ที่ราคา 27,600 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 29,600 สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1399 นะครับซื้อได้ที่ราคา 29,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 900 นาที โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 30,100 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 บาทเท่านั้น สัญญา 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 700 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ซื้อ iPhone 13 Pro ได้ที่ราคา 33,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทนะครับ สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันที่ 50 กิกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ 300 นาที ไม่มีโทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro จากทางด้านค่าย TrueMove H นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 Pro นะครับ มีขาย 3 ความจุสำหรับความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 30,700 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 33,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน โปรนี้สัญญา 12 เดือนนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นโปรสำหรับลูกค้าที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ไม่ติดสัญญา ซื้อเครื่องเปล่าได้ที่ราคา 36,000 บาท ความจุ 256 กิกะไบต์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 32,500 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1599 ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 37,200 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญา 12 เดือน ลูกค้าใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา 40,000 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางด้านค่าย AIS นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro ก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 Pro ความจุ 128 GB นะครับซื้อได้ที่ราคา 29,000 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับถ้าเป็นโปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 24,400 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 28,900 ทุกโปรมีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็มีสัญญา 12 เดือนนะครับ ส่วนถ้าเป็นความจุ 256 กิกซื้อได้ที่ราคา 24,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 นะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro แล้วก็ 12 Pro นะครับ คลิปนี้ผมสรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้วชอบโปรโมชั่นของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ